ในช่วงเวลาที่ความเงียบค่อยๆ ปกคลุมทุกอย่าง และลมหายใจของคืนเริ่มนิ่งลง ผมอยากชวนคุณกลับมาพบตัวเองอีกครั้ง ในพื้นที่ที่ไม่มีเสียงตัดสิน ไม่มีความกดดัน ไม่มีความคาดหวัง มีเพียงหัวใจของคุณ และความจริงที่อ่อนโยน ค่ำคืนนี้ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องอะไรมา จะหนัก จะเบา จะกดดัน จะเศร้า หรือจะเป็นวันที่ทำให้คุณตั้งคำถามกับชีวิต ให้คุณวางมันลงข้างตัวก่อน เพื่อให้หัวใจได้พัก พักจากการคิด พักจากการวิ่งตามคำว่า ควร พักจากความกลัวว่าตัวเองไม่ดีพอ หายใจเข้า ช้าๆ หายใจออก ยาวๆ ให้ลมหายใจนำคุณกลับเข้าสู่ตัวเอง เข้าสู่ความสงบที่ใจเฝ้ารอทั้งวัน หลายครั้งคุณอาจรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านทำให้คุณแย่ลง อ่อนแอลง เหนื่อยง่ายขึ้น ไม่สดใสเหมือนแต่ก่อน หรือไม่มั่นใจเหมือนวันเก่าๆ แต่ความจริงคือ ทุกสิ่งที่คุณผ่านไม่ได้ทำให้คุณด้อยลงเลย มันทำให้คุณลึกซึ้งขึ้น เข้าใจมากขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น เพราะความลึกซึ้งไม่ได้เกิดจากวันที่ง่าย ความลึกซึ้งเกิดจากวันที่คุณเคยเจ็บ เคยสับสน เคยล้ม และยังเลือกจะลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หายใจเข้าให้ความจริงอ่อนโยนไหลเข้าใจคุณ หายใจออกให้ความทุกข์เก่าๆ ค่อยๆ จางไป อีกครั้งอย่างแผ่วเบา ทุกประสบการณ์ของคุณไม่ว่าจะทำให้ร้องไห้ ทำให้สับสน ทำให้ท้อแท้ หรือทำให้ผิดหวัง กำลังทำให้หัวใจของคุณมองโลกได้ลึกขึ้นกว่าเดิม มองเห็นความจริงของมนุษย์ มองเห็นคุณค่าของความสุขเล็กๆ และมองเห็นความหมายของการมีชีวิตอยู่ ยิ่งคุณผ่านมาก คุณยิ่งเข้าใจมาก ยิ่งรับรู้ความเจ็บปวด คุณยิ่งอ่อนโยน ยิ่งผิดหวัง คุณยิ่งรู้คุณค่าของความหวังที่เหลือ